ร้อนมาก Baby, I got this. Is it the one that we have?
Okay. That's the one you like, yeah.
คนคะ แกมกลับมาถึงห้องแล้ว ออกไปแบบไม่นานแต่แบบว่าร้อนมากมันหนักมาก คนคะกินข้าวกันค่ะ แกมได้อันนี้มาให้ทุกคนดูดีกว่า นี่ ข้าวกะเพราเนื้อเปื่อยไข่ดาว ให้ทุกคนดู โอ้ยน่ากินมาก น่ากินมาก ข้าวกะเพราเนื้อเปื่อยไข่ดาว ไม่ใส่พริก
I need to break this one and hope that
เพราะว่าตอนนี้ น้องแกมแบบว่ากินเผ็ดไม่ได้นะคะ ก็นี่จะเป็นข้าวกลางวันของเรานะคะ
That's all.
มากินข้าวกันดีกว่าทุกค น
I do miss by an inch.
A pretty strong setup, but kept getting mind gamed by him. Then one person ran him for 3 minutes.
<laughs> I love how the three drops happen. She needs to slide to my left. What's the block? Here we go.
Okay, yeah, don't pre-drop the pallet. You gotta stay at the shack for a while. Wait, he ran away from the shack?
Okay, I'm gonna if he's sticking with this approach.
Okay.
กลับมาอยู่กับน้องแกมในรูปแบบแว่นๆอย่างนี้นะคะ จะบอกว่าปกติเวลาเราทำวิดีโออ่ะเราก็จะพยายามจะใส่คอนแทคเลนส์แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งคือเป็นการตากุ้งยิง <laughs> เพราะว่าใส่คอนแทคเลนส์แบบยาวมากใส่คอนแทคเลนส์ทั้งวันแก ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำนะคะ ก็ได้รับคำสั่งจากคุณหมอว่าไม่ควรใส่คอนแทคเลนส์ยาวๆนะคะ แล้วเมื่อกี้นี้ใส่คอนแทคเลนส์ได้ประมาณแบบ3ชั่วโมงแกมเริ่มมีความรู้สึกว่าตาแห้งมากแกมก็เลยเปลี่ยนมาใส่แว่นแทนนะคะ แล้วก็แว่นอะแกมเคยพูดไปแล้ว อันนี้เนี่ยแว่นเนี้ยอยู่มานานมาก แกมอะรักแว่นอันนี้มาก ก็เลยพยายามไม่เปลี่ยนแว่นนะคะ มันจะเป็นยี่ห้อ LOOKKATE เผื่อใครสงสัย แต่แกมมีความรู้สึกว่าแว่นอันนี้เนี่ยมันน่าจะตกเทรนด์แล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่แกมแบบชอบแว่นอันนี้ของแกมนะคะ ทีนี้ทุกคนจะบอกว่าเราอ่ะจะมานั่งทำงานกัน มีคนแกมาทำไอ้นี่นะคะ give away มีคนจอย give away เราประมาณ 50 คน 50 คน 5 รางวัล 5 รางวัล ถามสามีด้วยว่าเออเราควรทำแบบ 4 รางวัลหรือ 5 รางวัลดี สามีบอก 5 รางวัลไปเลยนะคะ จัดไปเลยค่ะ ผู้ชนะ 5 คนนะคะ ใครยังไม่รู้ <laughs> หนูน้องแกมเป็นพนักงานบริษัทนะคะ แต่คือ งานที่แกมได้มามันเป็นงานแบบคล้ายๆแบบ remote ทุกคน remote เป็นตำแหน่งที่แบบว่าสามารถทำงานจากบ้านได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันก็จะมีปัญหาตรงนี้แบบว่า โอ้ เริ่มเครียดแล้ว เฮ้ยทุกคน อยู่ดีก็เครียดนะคะ ขอไปนั่ง ช่วยลูกค้าก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าต้องการความช่วยเหลือ โอเคทุกคน ไปค่ะ ไปค่ะ ช่วยลูกค้าค่ะ นะคะ เป็นเวลาเกือบ6 โมงแล้วทุกคนให้เพื่อนๆดูนี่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  นี่นะคะ นี่เกือบ6 โมงแล้วนะ จะบอกว่าค่ะลงไปข้างล่างมาคือไปเอาผ้าที่แกมซักไว้นั่นแหละ แล้วก็บ้านแกมอ่ะมันอยู่ใกล้ๆแบบสิ่งสาธารณูปโภค สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะนะคะ แกมก็วันนี้เนี่ยแกมต้องออกไปซื้อของเข้าบ้านพอดีนะ แกว่าแบบ ไม่อยากให้แม่กับป๊าออกไปข้างนอก เลยซื้อของให้เขาถามเขาว่าเขาอยากได้อะไรซื้อของให้เขา แล้วก็ให้ป๊ามาเอาเมื่อกี้นี้นะคะ คิดถึงการกอดป๊ากับแม่มากเลย ขนาดว่า บ้านเราอะอยู่ใกล้กัน แล้วก็ป๊ากับแม่ชอบเอากับข้าวมาให้ เขาดูแลจริงๆ คือเขาชอบเอากับข้าวมาให้ หรือแบบมีผลไม้เมื่อวานนี้ก็คืออยู่ดีแม่ก็แบบบอกให้ป๊าเอาลิ้นจี่มาให้อะไรเงี้ย นี่ทุกคน แม่อยากให้กินลิ้นจี่นะคะ เห็นเขียวๆอย่างเงี้ยแม่บอกว่าหวานมาก แม่ก็เลยให้ป๊าเอามาให้ แต่ว่าเราอะไม่ได้กอดกันมาแบบประมาณเดือนหนึ่งแล้วอะสิ่งที่ยังปลาบปลื้มมากกับการกลับมาอยู่ที่ประเทศไทย เพราะแบบว่าแกมได้เจอป๊ากับแม่นะ อันเนี้ยทำให้แกมแบบ happy มาก แต่ก็ อยากกอดคิดถึง มื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ บอกเลยว่าน่ากินมากๆ นี่กินข้าวกันค่ะ
Ooh, that will be handy, I think. Last one. Nearly 3 minutes in. Oh, that is actually about tied for first. What? Oh my god, I missed that entirely. That was so original. It really caught me off guard.
น้องแกมนะคะ ถ่ายวิดีโอรีวิว cushion ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะโอ้ย วันนี้ทำงานยาวมาก เดี๋ยว เราจะ อาบน้ำล้างหน้า แปรงฟัน เพราะตอนนี้แกมีความรู้สึกว่าร้อนมาก ประตูอยากขยับ ก็เราจะเข้านอนกันทุกคน แล้วก็แกมอาจจะลงสกินแคร์เล็กน้อย ขออนุญาตกินไดโค้กนะคะ เพราะว่าต้องการพลังงาน โอเคเราจะมาล้างหน้ากันนะคะ อย่างแรกนะคะ แกมไปได้ที่ล้างหน้าตัวนี้ของไดโซะมาทุกคน แกมก็ใช้ตัวนี้มา แต่ใช้แล้วแบบไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ แต่ว่าจะใช้ต่อให้หมดนะคะ คือรองพื้นเนี่ยหลุดๆไปบ้าง แต่ว่ามาสคาร่าเนี่ยโอ้ย ไม่หลุดเลย เป็นมาสคาร่าตัวใหม่ที่แกมทำรีวิวไปนะคะ เปิดไฟกันทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้านอนแล้วทุกคน แกมจะกิน2ตัวนี้นะคะ ทำรีวิวไปแล้วนี่ แบบงานคอลลาเจนนะคะ มีความสุขถึงความเปลี่ยนแปลงของผิวก็เลยคิดว่าเฮ้ยกินต่อดีกว่า เป็นสกินแคร์ที่มีความหืนประมาณนึง แกมใช้แล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรมากแต่เดี๋ยวจะใช้ต่อว่า มันจะ ช่วยอะไรเราได้ไหม แล้วก็เนื้อเขาแบบเป็นน้ำเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ใช้บ่อยมากGreen Tea Seed Serum นะจ๊ะ ที่เพิ่งออกมาใหม่ทุกคน Clear Nose นะคะ Dark Spot Bright Solution Serum Cica Sleeping Mask นะคะ จะตี 1แล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กันต้องตื่นประมาณ 6:30 6:30นะคะ ตื่นมาทำงานนี่แหละ แล้วเดี๋ยวไง เราเจอกัน พรุ่งนี้เช้า ไม่ ปิดไฟ ค่ะ นอกจากว่าวันนี้นะคะ ทุเรียน สักคำไหมคะทุกคน วันนี้แม่ขับรถเอาทุเรียนมาให้กินเองเลย เพราะแบบเฮ้ยอยากให้ลูกได้กินคนแกมจะแกะไปด้วยกินไปด้วยนะคะ ที่แกมมานั่งกินในห้องเนี่ยมันมีเหตุผล แฟนแกมแบบว่าไม่ถูกกับกลิ่นทุเรียนเลยทุกคน กลิ่นทุเรียนกลิ่นกะปิ หรือว่ากลิ่นปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย นางเป็นคนเซนซิทีฟ นางไม่สามารถรับกลิ่นพวกนั้นได้นะคะ เราก็ต้องมากินในห้องนะ อร่อยมาก น่ากินมาก ได้รับ missed call ประมาณแบบ 3-4 missed call ยังแบบทำไมแม่โทรมาบ่อยจัง แม่ฝากทุเรียนไว้ให้กับรปภ.นะลูก มาเอาด้วย เอาทุเรียนมาให้ เพื่อนๆชอบกินทุเรียนแบบไหนกันคะ แกมอะเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินทุเรียนแบบกรอบๆ กรอบนอก นุ่มในอะไรประมาณนี้นะ โอ้โห อร่อยมาก I ate my durian
Mm.
and then I'm back here. You miss me, love?
Of course.
คนคะแกมกลับมาอัปเดต เพิ่งล้างหน้ามา ตอนนี้ด้วยความที่ว่าเราอะลืมคิดไปว่าเอ้ย กินทุเรียนพูนึงอะมันจะแบบว่าส่งผลอะไรไหม ตอนนี้มีความรู้สึกว่าแบบหน้าอกอะร้อนมาก แล้วก็มันร้อนไปหมดทั้งตัวเลยขนาดว่าแกมกินน้ำไปประมาณแบบ2ขวดแล้วนะ กินพิซซ่าไหมคะ
Truly the best filmmaker.
นี่
No other Kelly could have done that. It's not they done that.
Did he?
Yeah, he does that a lot.
Oh no. You're not dead on hook, right? You're not dead on hook. It's your first hook. Yeah. There you go, Bill. I'm not going to heal Bill, though. I'm going to come back over to you. What? I'm just getting about this. It worked out.
The pallet right where I'm at the gen if you want to come back to this.
หลังจากที่ไปประชุมเสร็จ ประชุมมาประมาณ1ชั่วโมง เราจะมากินไอติมกันนี่จะกินอันนี้นะคะ ซื้อมาจากเซเว่นนะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันว่า ยังไม่เคยลองว่ารสชาตินี้เนี่ยเป็นยังไง นี่ อันนี้คือมะม่วง ปอกมันแล้วมันขมๆมาทุกคนกันก็เลยปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ รสชาติมันจะเป็นประมาณแบบว่า เกล็ดน้ำแข็งกาแฟ โคโค่ แล้วก็เป็นแบบ ผสมแบบคล้ายๆเมล็ดช็อกโกแลตอะทุกคน อร่อย
The fountain series, the thing that fountains were made for, not for water, biz, but for chocolate. So here we have a giant chocolate fountain with a spread of just, this is our breakfast, by the way. We've got 4 strawberries.
วันนี้นะคะ ภารกิจของเราอะยังไม่จบแค่นั้นทุกคน ตอนนี้เนี่ยก็คือแบบ3 ทุ่มแล้วนะคะ มีงานต้องทำต่อ ยังมีงานต้องทำต่อ แต่ว่า เดี๋ยวจะพยายามนั่งทำงานให้จบ